สวัสดีครับวันนี้จะมาดูหุ้นไม่เต็มบาทนะถ้ามีตัวใหญ่ๆมาดูมี TU เงี้ย APURE เงี้ยครับ APURE มัน ก็แต่ทรงมันโอเคนะ APURE ถ้ามันเบรกได้นะครับเราลองดูแล้วกันอันนี้มาดู SUPER วันนี้ เนี่ย SUPER นะครับ volume เริ่มเข้ามานิดๆแล้วแต่มันจะติดตรงนี้นะครับเก้าสิบเก้าประมาณเก้าสิบเก้าตังค์ประมาณเนี่ยทะลุไปก็จะไปเล่นกรอบบนนะอย่างที่ผมบอก เอ่อ SUPER เนี่ย sideway มาปีกว่านะ ถ้าถ้ามองรายสัปดาห์นะครับในในกรอบเนี่ยบาทหกตังค์บาทสิบตังค์เนี่ยกับข้างล่างเนี่ยแปดสิบกว่าตังค์เนี่ยอยู่ในกรอบเนี่ยมาปีครึ่งแล้วนะครับ ไม่ใช่ประมาณปีกับสามเดือนปีสองเดือนสามเดือนสิบสี่ สิบห้าเดือนประมาณเนี้ย แต่ถ้ากรอบเล็กๆเนี่ยก็อยู่ตรงเนี้ยแปดสิบแปดตังค์กับกรอบข้างบนคราวนี้ถ้าทะลุไปได้มันก็จะไปเล่นอยู่กรอบมันจะมีสอง channel กรอบข้างบนละ ก็โอเคนะถ้ารอรออยู่กรอบบนเนี่ยแต่ ก็เอาแน่นอนไม่ได้นะแต่จุด cut loss อยู่ตรงนี้นะเก้าสิบสามนะครับ แต่ข้อดีนะ volume มันมาแล้วมันเขียวแท่งวันนี้บวกสองขึ้นไปสองช่องใช่ไหมฮะ โอ้สามช่องเลยเหรอเออดีนะวันนี้ อ่ารอแค่ขอบ volume อีกสักแท่งหนึ่งใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมว่าน่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะ อันนี้ลองดูนะครับอันนี้ถ้าเบรกตรงนี้ได้เก้าสิบเก้าตังค์สวยมากอันนี้ MACO เนี่ยมันเกี่ยวกับเพิ่มทุน เออผมไม่แน่ใจนะวันไหนนะเพราะว่าผมไม่มีถ้าจริงนะอาควาเนี่ยเขาเล่นอย่างนี้ก็ดีนะครับอาควาเขาไม่เล่นหลังไม่เล่นเลยเออแปลกดีนะ ตอนเพิ่มทุนเราก็ต้องคิดนะเออถ้าคุณอยากแล้วเพิ่มทุนคุณก็ลากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้นี่ MACO อาจจะมีข่าวอื่นนอกจากนั้นนั้นหรือเปล่าไม่ทราบนะ ถ้าถามว่าสมัยตอนนั้นนะที่ผมบอกอะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะตรงนี้มันไม่มีนะครับ volume profile ใน week เนี่ย มันเพิ่งจะขึ้นมาคราวนี้มัน มันไม่ค่อยดีนะแต่ก่อนตรงนี้มันโล่งหมดเลยนะครับถึงข้างบนเนี่ยถึงตรงนี้เลยนะบาทสี่สิบเก้าเนี่ย แต่ตอนนี้ตอนนี้เกิดมาแล้วแสดงว่าคนเนี่ยเข้าไปตะลุมบอลตรงนี้เยอะมากเราไม่รู้นะว่าใครก็คือ ก็ผู้เล่นนั่นแหละแล้วคราวนี้ถ้ามันจะทะลุร้อยบาทแปดตังค์ใช่ไหมก็จะไม่มี volume profile แล้วก็คือจะไม่มีใครมีมีของอันนี้ก็จะขึ้นไว อันนี้บอกไม่ได้นะครับ <laughs> เจ้าจะทำยังไงถึงก่อน เอ่อผมจำไม่ได้วันยี่สิบเท่าไหร่นะก็คือเดือนนี้แหละใช่ไหมฮะสุดท้าย หรือเปล่าใช่หรือหรือธันวาเนี่ยหรือ ไอเดือนนี้แหละเดี๋ยววันผมไม่แน่ใจ ลองไปเช็คดูแล้วกันถ้าคนมีกำไรก็อาจ อาจจะพอหรือหรือยังไงไม่รู้นะ เพราะนี้ผมก็เรื่องเพิ่มทุนผมไม่ชอบเลยเนี่ยครับไม่ว่าหุ้นตัวไหนตัวใหญ่ตัวเล็กอะไรเงี้ย อืมเพราะว่าเวลามันเพิ่มทุนเสร็จอะกราฟมันจะเสียหมดเลยครับจะโดนทำลายทุกอย่าง กราฟแย่ไปเลยเพราะว่ามันจะต้องเพิ่มทุนแล้วราคาลดลงมาเงี้ย มันก็ ยิ่งแบบให้แบบสองต่อหนึ่งแถม warrant อย่างเงี้ยโหยิ่งกราฟยิ่งเสียก็เลยไม่ได้ไม่ค่อยได้ชอบอะไรแต่ตัวนี้ไม่ได้แถมอะไรใช่ไหม โอเคแต่ก็ลองอืมอย่างที่บอกนะครับมันมันเบรกตรงนี้มาแล้วเนี่ยสวยมากนะครับเก้าสิบตังค์อ่ะถ้าคุณจะเสี่ยงคุณก็ถ้ามีเวลาคุณก็ไม่แน่นะเขาถ้าเขาใจดีก็จะลากขึ้นไป สูงๆเลยก็ได้แนวต้านอีกอันหนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะหนึ่งหนึ่งหกเนี่ย แต่จริงๆผมว่าแนวต้านใหญ่อยู่ตรงนี้หนึ่งสี่แปด หนึ่งห้าหนึ่ง อะไรอย่างนี้ครับห้าหนึ่งน่าจะเป็นแนวต้านใหญ่ แต่คงไม่ไปไม่ถึงอะมั้งก่อนเพิ่มทุนเนี่ย อืม เมื่อวานดูไม่ดีนะครับวันนี้ดูโอเคแล้วแต่ต้องดูพรุ่งนี้อีกวันนะครับว่าจะเอารูปร่างไงย้ายดูตรงนี้แล้วกันนะครับ ถ้าคนเล่น day trade อ่ะเก้าสอง เก้าเอ็ดตังอะไรเงี้ย แต่ถ้าคน run trend ก็ โอ้ตีตี trend line ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันตีไม่ได้แล้วเออเพราะว่ามันกราฟมันอยู่ดีมันก็ พุ่งขึ้นไปเลย โอเคก็ลองดูแล้วกัน CIG อย่างเงี้ย แต่จริงๆอ่ารายสัปดาห์เนี่ยเหมือนจะกลับเหมือนจะพักฐานจบเหมือนจะนะฮะดูนะครับแปดสิบสาม volume ก็ ยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่รายวันดูสวยนะเนี่ยไงที่ผมบอกว่าผ่านตรงนี้น่าสนเลยเนี่ยแปดสิบเอ็ดนะครับตอนนี้มาแปดสิบสามนะจริงๆอ่ะถ้าใครมีอยู่นะเป็นผม ผมปล่อยไปเลยครับ อาจจะไปเจอตรงนี้เก้าสิบเอ็ดตังค์เนี่ยอาจจะขายแถวนั้นก็ได้นะเป็นไม่ต้องรีบนะครับผมว่า ก็ มันก็เป็นการเสี่ยงดวงอย่างหนึ่งนะฮะว่ามันเขาอาจจะตบอีกทีนึงก็ได้เราอันนี้เราก็ไม่รู้นะดูหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับ เนี่ยเห็นไหม หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีมันทำตัวมาตรงนี้แหละพยายามจะขึ้นมาตั้งแต่นี้แล้วสิบพฤศจิกาแต่ขึ้นไม่ไหวมันขึ้นมันเพิ่งขึ้นวันนี้ อืมถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบก็โอเคนะอาจจะต้อง พักสักนิดนึง แต่คุณไม่ต้องกลัว trend trend ใหญ่อะไม่ว่า week day มันดูดีแล้วนะคุณตี trend line ไม่หลุดคุณก็ปล่อยมันไปนะครับแล้วก็ตี เนี่ยก็จะมีอยู่ในกรอบเนี่ยคงอยู่ตรงนี้แหละผมว่ามันน่าจะไปเล่นข้างบนแล้วแหละ มีก็บางทีหุ้นมัน คุณได้กำไรคุณบางทีก็ต้อง run trend หน่อยมันมันถึงแม้จะเป็นหุ้นปั่นมันก็ ไม่จำเป็นต้องซื้อเช้าขายเย็นซื้อเย็นขายพวกนี้ถ้าดูกราฟแล้วมันโอเคอย่างเงี้ยผมว่ามันโอเคนะแต่มันผมก็การันตีไม่ได้นะว่าอาจจะตบหัวคว่ำพรุ่งนี้ก็ได้ ก็ลองดูแล้วกันนะครับเป็นผมผมจะ ปล่อยมันไปรอไปขายกรอบบนอะไรนี้สักห้าตังค์หกตังค์อะไรเงี้ย โอ้ตัวนี้มาดีนะ อย่างที่แต่คราวแล้วที่บอกไปมันเกิด divergence เห็นไหมครับตรงนี้รายรายวันเนี่ย เฮ้ยรายวันไม่ได้เกิดไม่ได้เกิดกองเนี่ยเกิดใช่ชุดนี้เกิดแต่ชุดนี้ไม่ได้เกิดนะครับ ชุดนี้เหมือนจะเคลียร์ได้แล้วนะเออกระจายเขาเก่งเว้ยตัวนี้ อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูนะครับเอาผมให้ดูเลยนะ ขยายมาเนี่ย ดูนะครับ จะมาปิดแก๊ปตรงนี้ มันเข้าตามตำราเป๊ะเลยนะครับปิด gap ที่ มันสัมผัสแล้วนี่นะโอ้ถ้าพรุ่งนี้วิ่งเปิดกระโดดขึ้นไปนี่สวยเลยนะ volume ก็ตรงนี้ครับ volume profile รายสัปดาห์ไม่มีนะ ขออย่างเดียวพรุ่งนี้ volume มาลองวิ่งกระฉูดนะแต่ไม่รู้นะครับว่าเขาจะเล่นหรือเปล่านะ อาร์ เอส ไอ ก็มันก็ overbought อะแต่ผมผมว่ามัน สบายมากสำหรับหุ้นปั่นนะเก้าสิบสบายๆยังมีช่องว่างให้เล่นเยอะแยะแต่รายวันนี่ จริงๆเนี่ยรายสัปรายวันนะผมว่าสวยกว่ารายสัปดาห์นะ ขึ้นเป็นเป็น pattern เป็นชุดขึ้นไปหยุดพักอะไรเงี้ย ถ้าใครมีอยู่ก็ อืมผมว่าเสี่ยงดวงมันดูไหมว่าเพราะว่ามันเบรกตรงนี้ไปแล้วเนี่ยฮะตรงมันปิด gap ตรงเนี้ยก็ตรงนี้ก็จะเป็น volume profile จะไม่มีนะรายสัปดาห์ก็ คือมันก็เหมือนกับว่า ถ้าคุณเหมือนกับ เป็นการ คือเป็นการ bet อย่างหนึ่งว่าเราหวังว่าเจ้าจะเล่นเพราะถ้าเจ้ามันเล่นมันจะต้องผมว่ามันจะต้องเล่นหนักเพราะว่าตรงนี้ไม่มีของแต่เวลาลงเนี่ยสังเกตไหมครับตรงเนี้ยโหมีคนมีตรงนั้นนะอาจจะมีคนรับคนซื้อคือมาต่อต่อกันไปอ่ะผมว่าผมว่าโอกาสลงหนักมันน้อย น้อยกว่าที่จะขึ้นถ้าขึ้นนะขึ้นแรงเพราะมันไม่มีใครมีของถูกไหมฮะเวลาลากก็ลากสบาย แต่ถ้าเขาดั้มลงมาเนี่ยมันก็จะมีคนอยู่ตรงนี้เยอะแยะเขาก็จะตัดสินใจซื้อเพิ่มหรือยังไงแล้วแต่นะหรืออาจจะขายทับลงมาก็ได้ ลองดูแล้วกันถ้ามีอยู่ก็ตี trend line ก็ยังไม่หลุดนะครับ BWG อ่ะอย่างเงี้ยดีนะแต่มันที่อย่างที่นะครับเกิด Divergence สองอันนี้นะเกิดแล้วนะครับตั้งแต่แปดพฤศจิกาแล้วคราวนี้อ่ามันขึ้นไปเนี่ยมันก็คิดว่าก็น่าจะเกิดก็เลยยิงพักฐานมาดีนะผมว่า เพื่อมาฟอร์มฟอร์มตัวกันใหม่อย่างเงี้ย ไม่หลุดอันนี้ก็คุณก็โฮไปนะครับ ถือว่ากราฟเสียไหม รายสัปดาห์ก็ ก็ไม่ค่อย ก็โอเคนะไม่ได้แย่นะแต่ก็จะว่าสวยก็ก็ดีในระดับหนึ่งนะครับแนวต้านอยู่เก้าสิบสามเนี่ยแต่รายวันนี่โอเคเลยนะแต่ขอถ้าหุ้นมันจะขึ้นนะมันก็ต้อง run อยู่บน trend line เนี่ย run มาเรื่อยๆ หรือจุด cut ร้อยตัวหนึ่งอยู่เจ็ดสิบเก้านะครับประมาณนี้ อันนี้มาดูตัวหนึ่ง KMart นะครับ คุณตัวเนี้ย สังเกตไหมผมจะชอบเล่นหุ้นที่มันไปอยู่กองอยู่ข้างบนเนี่ย เวลามันได้มันจะได้คำโต เนี่ยสี่บาทสองตังค์ ถ้าทะลุไม่ได้นะครับหกตังค์นั่นเอง น่าจะวิ่งแรงเลยนะครับอาจจะขึ้นไปถึงนี่เลย อ่าเนี่ยโอ้ขึ้นอาจจะสี่บาทสามสิบแปดเงี้ย แนวต้านถัดไปนะครับ เนี่ย gap มันเยอะมาก ถามว่า โอกาสที่จะขึ้นไหม อันนี้ตอบไม่ได้นะครับ แต่ดูทรงแล้ว ผมว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้ที่มันจะขึ้นนะ trend line อย่างเงี้ย เนี่ยเขาก็ต้องไถตัวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ถ้ามันทะลุไปได้นะครับ มันก็จะไปกรอบบน ผมว่าเนี่ยดูด้วยราย week รายสัปดาห์รายวันเนี่ย ผมว่าสวยนะรายรายวันคุณสังเกตอะไรไหมครับ ไปกองอยู่ข้างบนนานแล้ว มันคือการสะสมพลัง เราสะสมเนี่ยมันบอกไม่ได้นะว่ามันสะสมจะลงหรือขึ้น แต่ดูแนวโน้มว่าผมว่าน่าจะขึ้นมากกว่านะฮะ น่าจะกระชากขึ้นไปเปิด รอดูแล้วกัน volume วันนี้มานิดนึง แต่ข้อเสียของ KAMART อะ volume มันน้อยนะ bid offer อืม มันแค่ เออบางทีเก้าพันหมื่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยสองหมื่นมันผมว่า มันมันน้อยไปหน่อย คือถ้าคนจะเล่นมาโหบางทีมันฟาดทีเดียว ห้าช่องยังไม่พอเลย อะไรถ้าคนแบบนั้นนะ คือผมก็ไม่รู้นะเจ้าเขาไปไหนนะครับไม่เหมือน อืม บางทีก็มันก็เยอะบางทีก็น้อยผมก็ไม่รู้นะ ก็ โอเค ก็เนี้ยจริงๆสวยนะเนี่ยจะมาให้ดูนะครับ ว่าถ้าถ้าหลุด trend line ก็เราก็เลิกนะฮะ อันนี้BANPUอย่างวันเนี้ย โอเคเลยนะครับ แต่ยังไม่ผ่านนะ ผมว่า volume จะไม่มาจนกว่า สิบเอ็ดบาท สี่สิบตังค์ อีกสามสิบตังค์นั่นเองเนี่ยทรงเนี่ยผมว่าไม่น่าเกลียดเลยนะ รายสัปดาห์ถือว่า ผมว่ารายสัปดาห์เนี่ยเป็นการพักฐานสำหรับผมนะ เพราะว่าถ้ามันตราบใดยังไม่หลุด เก้าจุดหก นะ เป็น เป็นอะไรนะ ขอบหน้าผาสุดท้ายเนี่ย ถ้าหลุด เก้าจุดเจ็ด เก้าจุดหก เก้าจุดเจ็ด เนี่ย เป็นทุกอย่างที่ทำมาแล้วในสัปดาห์ คือศูนย์เปล่าตั้งแต่ขึ้นไปตรงนี้ครับ เราก็คงไปลงรอลงไปข้างล่าง ก็คงไฟโบอะไรเงี้ย เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะอยู่แถวนี้มั้ง เจ็ดบาทอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้วัดไม่ได้ยังไม่ถึงเวลานะครับ ตัวรายวันเนี่ย โอเคนะ ถ้าทะลุเนี่ยเนี่ยสังเกตไหมครับ สิบเอ็ดจุดสี่ มันก็จะเป็นจังหวะเดียวกันที่ มันทะลุห้าสิบไปได้ เนี่ยอย่างเงี้ยผมว่าโอกาสดีนะ แล้วมันเหมือนก็จะเกิด เอ่อ bullish divergence convergence เล็กๆนะ ตรงเนี้ยนะครับ เห็นไหม มันทำโล ทำเท่ากัน แต่อันเนี้ยมันไม่ยกโล แต่อันนี้ ผมว่ามันยังไม่ได้แจ่มแจ้งเลยนะ มันคือมันเกิดอะใช่ แต่ผมว่ามันยัง ยังบอกไม่ได้นะ แต่ผมว่าจุดที่ ที่บอกได้คือ สิบเอ็ดจุดสี่ เนี่ย น่าจะเป็นจุดนั้นแหละ อันนี้มาดู APURE เนี่ย สังเกตไหมครับ เนี่ย ผมจ้องอยู่นะ ตีอาจจะพลาดนิดนึงนะ ถ้ามันเบรกไปได้นะครับ คอยดูคุณคุณคอยดูนะ ในรายวันรายสัปดาห์เนี่ยฮะ เนี่ยมันพักฐานลงมา แต่ APURE มีข้อสังเกตนะ คือมันเป็นหุ้น ก็หุ้นปั่นนั่นแหละ แต่มันเป็นหุ้นปั่นตัวใหญ่หน่อย เนี่ยไม่หลุดตรงนี้นะ เจ็ดจุดสาม เนี่ยสังเกตไหมครับมันลงมาสามครั้งแล้ว ไอ้กรอบเนี่ยมันเหมือนกับ โอ อาร์ นึกออกไหมครับ โอ อาร์ ตรงนี้ไม่มีนะคือ โอ อาร์ เอาคล้ายๆอย่างเงี้ยแหละขึ้นไปก็คล้ายๆ โอ อาร์ ไม่หลุด แต่คราวเนี้ยมันจะต้องเลือกทางแล้วแหละครับถ้าตีนะคือเร็วๆเนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่ต้องรอนานนะไม่ต้องรอถึงเดือนหน้าผมว่ารอสามวันเนี่ยรู้แล้วแหละ ว่ามันจะเบรกขึ้นหรือเบรกลง ถ้าเบรกลงอย่าง โอ อาร์ ก็ ก็ไม่ดีก็หุ้นปั่นเราก็เลิกเล่นอย่าไปดูนะครับ TU เนี่ย ไม่มีทางเลยครับ อ่า อ่าต้องขายอย่างเดียวเนี่ยครับก็ นึกออกไหมครับแต่ โอ อาร์ เจ้าปานีนะโอ้ปานีมากนะครับเพราะหลุดมาสองครั้งแล้วเขายังไม่ทุบเลยนะเท่าไหร่นะ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ตอนนี้อยู่ โอ อาร์ เท่าไหร่ ยี่สิบหก เอง ลงมาบาทห้าสิบเป็นเดือนเกือบเดือนแล้วมั้งโอ้เจ้าใจดีสุดๆนะ ไม่รู้นะเขาอาจจะไม่ทุบแล้วก็ได้นะครับ เนี่ยครับ หลุดอันนี้เลิกนะ เจ็ดจุดสาม เจ็ดจุดสองห้า มาเนี่ยแล้วเบรกขึ้นไปเนี่ยผมว่าแนวต้านเนี่ยแปด เก้าบาทแปดบาทแปดสิบแปดบาทเก้าบาท รอนะครับ volume มาคุณสังเกตเลย volume มาเมื่อไหร่แล้วมันขึ้นเนี่ยคุณกระโดดตาม อ่าเนี่ย TU นะครับ TU เนี่ยนะ โอ้ทนดูกราฟนะครับหลุดตรงนี้มันต้องไปตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับใครมีเนี่ย สิบเก้าจุดเจ็ด คุณไม่ขายนะครับ คนที่เล่นเทคนิคอะผมว่าเขาขายหมดแหละ แต่คนอาจจะมองว่าในรายสัปดาห์เนี่ยมันก็ยัง ยังไม่ได้น่าเกลียดนะแต่เพียงแต่รายวันเนี่ย มันอยู่ต่ำกว่าห้าเส้นฮะไอซ์ห้าสิบเนี่ยแต่ก็อาจจะมีคนค้างว่ามันเกิด เอ่อ overbought อาจใช่ ตอนนี้มัน overbought ใช่แต่ผม ถ้าอย่างเงี้ยรูปเนี้ย overbought กับหลุด low เนี่ย ผมให้น้ำหนักอันนี้มากกว่านะอันล่างนะครับ อ่ารูป overbought ก็อาจจะอาจจะเด้งขึ้นไปนิดหน่อย แต่ผมคิดว่ามัน มันไม่ยั่งยืนนะฮะ นึกออกไหมครับ เนี่ย แต่มันมันสัมผัส trend line นะถ้าเออถ้ามันมันเบรกขึ้นไปได้เนี่ยคุณก็เล่นไปเลยคุณก็ค่อยค่อยค่อยเปลี่ยนสถานะแต่ตอนเนี้ย ไม่รู้สิแล้ว volume มาเนี่ยนะครับวันนี้ อาจจะมีข่าวร้ายตามมาหรือเขาจะหลอกเราก็เป็นไปได้นะจริงๆเราอันนี้ไม่รู้นะ สิบแปดจุดแปด ก็จะเป็นแนวต้านแนวรับถัดไปนะครับ แต่ถ้าจะดูจริงๆ เดี๋ยววัดไฟโบก็ได้นะครับ เจ็ดสิบแปดจุดหก จะลงมาถึงเปล่าเนี่ย นี่ครับ เนี่ยคุณดูนะมันก็จะมีแนวต้านเนี่ยนะ แนวรับ ถ้าอย่างนี้นะครับ เนี่ยก็จะมีสิบ เนี่ย สิบเก้าจุดสาม ประมาณนี้พอดีเลยนะ แล้วก็ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง สิบห้าจุดสี่ แต่ผมคิดว่านะมันน่าจะลงมากองตรงนี้นะ เนี่ยไม่รู้ตรงราคาไหนครับ หรือจะลงมา นั่นไปมันก็โหดไปนะ สิบสาม สิบสาม บาท เออ สิบสองจุดสี่ ผมไม่ขนาดนั้นนะ เนี่ยครับ ถ้าหลุด สิบเก้าจุดสาม หลุดไปแล้ว สิบเจ็ดจุดสี่ ยังไม่หลุดครับ ยังไม่หลุดนะครับ สิบเอ็ด สิบเจ็ดจุดหนึ่ง สิบห้าจุดสี่ ประมาณเนี้ย แต่ผมคิดว่าจะอยู่ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง สิบห้าจุดสี่ เนี่ยครับ มันหลุดเพราะว่ามันหลุดนี้ไปแล้ว จริงๆ เนี่ยหลุดเนี่ย สิบเก้าจุดแปด จริงๆนะโลเก่าเนี่ย ไม่ควรจะอยู่ตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับ สังเกตไหมวอลลุ่มมันมาก็ ก็น่าจะมีคนที่เล่นทางเทคนิคแหละ กระหน่ำขายไป แต่กราฟมันก็ มันก็ใช้ได้นะครับ แต่เพียงแต่ว่าเราก็ทำให้มันเป็นปกติอ่ะ เหมือนกับถ้ารูปรูปร่างอย่างเงี้ย ผมเชื่อได้เลย คนเล่นเทคนิคโยนทิ้งหมดนะ ก็ไม่สนใจแล้ว แต่สังเกตไหมมันเกิด ขึ้นไปทำไฮเนี่ย แต่ยอดมันต่ำลงเรื่อยๆ คราวเนี้ย ทำมันดันทำโลด้วย มันต่ำกว่านี้อีกอ่ะ คือดาวเทอรี่มันจบไปแล้ว เสียหายหมดแล้วนะ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของขาลงนะ ระวังนะครับ อันนี้แค่เตือนไว้นะฮะ สำหรับผมนะ ความคิดผมเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวแรกในทั้งหมด ทั้งหมดเนี่ย ผมไม่เล่นจะไม่ยุ่งกับมันเลย จนกว่ามันจะกลับขึ้นไม่ได้ เหมือนกับ โอ อาร์ ที่ผมบอกประจำ ถ้าคุณไม่ไปยืนอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นะ ก็จะไม่ยุ่งเลย หรือถ้ามันลงมาเยอะๆอะไรเงี้ย อาจจะซื้อเสี่ยงได้ แต่ถ้าตอนนี้เราก็จะไม่ยุ่งกับมัน เหมือนเคอรี่อย่างเงี้ย ทำดูเหมือนดีนะ แต่ก็ไม่ ก็ไม่ดีอะ เออ โอเค โชคดีในการลงทุนแล้วกัน ก็ระวังนะคุณตุลเล็กอะครับ อืม